จะจำแรง แล้วแปลงกาย ในการ แต่จะไปแปลงกาย ด้วยทางได้
โอ้ย
เจ้าตัว ละ พระจิดา นางกษัตริย์ อยู่อย่าง ปางทอง ผ่องโส พี ทุกราตรี แสนมีสุข ไม่ทุกข์ใจ ฉันไม่มีนามอยู่แล้วทรงพระนามว่าโสรจินดานั่นเองนะเพคะ องค์สมเด็จพระราชบิดาทรงพระนามว่าท้าวอาทิตย์ส่วนองค์สมเด็จพระราชมารดาทรงพระนามว่าแจ่มจำรัส บัดเดี๋ยวนี้ตัวของเราเองมีพระสวามีแล้วให้นามว่าเสด็จพี่พระยมนา แต่ก่อนที่เราทั้งสองคน จะอภิเษกสมรสอยู่กินด้วยกัน มีอยู่คืนหนึ่งตัวของเราเองได้เข้าที่พระบรรทมไป ได้สุบินเห็นดวงแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดชั้น ดวงแก้วดวงนั้นร่องรอยมาในพระตำหนัก ตัวของฉันเห็นว่าดวงมณีดวงนั้นสวยถูกใจ ก็เลยใช้พระหัตถ์ทั้งสองเอื้อมไปคว้าดวงแก้วดวงนั้น แต่ว่าดวงแก้วดวงนั้นได้ร่องรอยหายไป ฉันตกใจตื่นขึ้นมาจนฟ้าสาง จึงนำความนี้ไปเล่าให้เสด็จพ่อและเสด็จแม่ได้ทรงทราบ ถ้ามาแม้ว่าตัวนี้ไม่ได้ดวงมณีวิเศษนี้มาครอบครองตัวของฉันเองก็คงจะไม่มีความสุข เสด็จพ่อตรัสสั่งให้ทหารไปตีฆ้องร้องเป่า ถ้ามาแม้ว่าผู้หนึ่งผู้ใด มีดวงมณีดวงนี้ขึ้นถวายพระองค์ท่าน หากเป็นชายก็จะยกตัวฉันให้อภิเษกสมรสด้วยถ้ามาแม้ว่าคนคนนั้นเป็นหญิงก็จะยกแก้วแหวนเงินทองให้กึ่งครึ่งพระนคร จนกระทั่งฉันพาลูกในด่านมากราบบาทเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ดำดวงแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดชั้นขึ้นถวายพระองค์ท่าน แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งติดตามมาด้วยก็คือพระยมนา ประกาศทูลเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ว่าฉันพาลูกในด่านเป็นคนขโมยดวงแก้วมาพระมารดาจึงให้ทั้งสองคนร้องแก้วกัน ปรากฏว่าเจ้าของแก้วตัวจริงก็คือพระยมนา เราทั้งสองคนก็เลยอภิเษกสมรสอยู่กินด้วยกัน ก็เป็นเวลาได้หลายเดือนแล้ว
มาถึง เอ่ย ยังถึง เมียรัก เอ่ย คืออีกใได้ เอ่ยพระมีวาจาปราศัย เอ่ยไม่ได้ช้า
10 นิ้ว พระสามี จ๋า น้องถวายบังคมด้วยเพคะ
เจริญสุทน้องแม่คือสจินดากำลังนั่งบนอยู่น้อง
น้องเองก็นั่งบ่นถึงเรื่องราวในครั้งอดีตที่ผ่านมาของเราทั้งสองคน ตั้งแต่ที่น้องสุบินเห็นดวงแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดชั้นเสด็จพ่อได้ตรัสสั่งให้ทหารไปตีข้องรอบเป่า จนฐานคาเรื่องนายดานได้ขโมยดวงแก้วของพระองค์มา ถ้ามาแบบพระมารดาแจ่มจำรัดไม่คิดกลอุบายได้ ป่านชนี้น้องคงไม่รู้ความจริง ว่าเจ้าของดวงมณีนั้นเป็นพระองค์นะเจ้าค่ะ
ทุกวันนี้เราอยู่กินด้วยกันมาเป็นเวลาหลายเดือนผ่านไปแล้ว ที่ไม่เคยพาโซจินดานะกลับเมืองเลย อีกอย่างหนึ่งที่พี่ขึ้นมาวันนี้ เห็นว่าตะวันใกล้จะตกดิน พี่เพิ่งว่าราชการมาเหนื่อยอยากจะชวนโซจินดานะเข้าที่พระบรรทมสถีน้อง
ได้เพคะหม่อมจ๋าเพราะวันนี้ทั้งวันแล้วเสด็จพี่นั้นว่าราชการคงจะเหนื่อยพรุ่งนี้น้องตั้งใจเอาไว้ถ้ามาแปลว่าเราทั้งสองคนตื่นขึ้นมาอยากจะชวนเสด็จพี่ไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยกัน
แกเข้าที่พระบรรทมเถอะละน้อง
เพคะ
ร้องบอก เมีย รักเธอ เอ๋ย ที่เธอใจ หวังพักผ่อน ร่างกาย เอ๋ย มีคู่หา
ว่าพลาง เอ๋ยไม่ได้ช้า นางก็เลยรับไป เอ๋ยยามนิทรา
ตายจริงค่ะตอนนี้นะเจ้าค่ะฉันเจ้าค่ะเข้า มาดูในเมืองนี้เจ้าค่ะโอ้ยดูเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยนะเจ้าค่ะผัวหนูไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เจ้าค่ะโอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยเจ้าค่ะแต่ว่านะเจ้าค่ะเหลืออยู่ห้องนี้ห้องเดียวเจ้าค่ะก่อนจะเข้าไปดูในห้องนี้ก่อนเจ้าค่ะถ้าเกิดไม่มีผัวนะเจ้าค่ะไปตามหาที่อื่นก่อนค่ะแต่ถ้าเกิดมีนะคะเอาไปที่ถ้ำเลยค่ะกลับผัวเอาผัวกลับถ้ำเจ้าค่ะแต่ห้องนี้เจ้าค่ะแปลกเจ้าค่ะทำไมมีม่านกั้นตั้งหลายชั้นนะเจ้าค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนค่ะว่ามันแปลกค่ะเดี๋ยวค่อยๆย่องค่ะ โครม โครม โครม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  เฮ้ยเดี๋ยวแหวกม่านดูก่อนค่ะเฮ้ยใจคอไม่ดีค่ะสังหรณ์อกสังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูกค่ะเดี๋ยวแหวกม่านดูก่อน แล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไอ้มันผัวหนูเนี่ยบอกไม่ยอมอยู่นี้ยังไงก็ไม่รู้เจ้าค่ะ แต่ว่ามานอนกับอีผู้หญิงคนนี้ค่ะ รูปร่างกับขี้เล็กขี้เหร่ค่ะไม่รู้ผัวฉันมารักได้ยังไงเจ้าค่ะ วันนี้มึงไม่เอ๋ยไม่เอ๋ยมึงเป็นอะไรเนี่ยอยู่ๆมานอนกับผัวกูเนี่ยมึงอยากจะตายหรือไงมึงรู้ไหมผัวกูคนนี้กูรักมากขนาดไหนกูไม่ยอมเสียผัวกูให้มึงหรอกแหมขนาดเพื่อนหนูนะคะอีรหัสผีค่ะมันรักผัวหนูมานะคะหนูถึงจะฆ่ามันตายไปเลยค่ะรับภาษาอะไรกับอีคนนี้ค่ะตัวนิดเดียวเดี๋ยววันนี้ค่ะจะอุ้มมันไปที่กลางป่าไปขอผัวคืนผู้เราไม่ให้นะคะแต่ฆ่าให้ตายห่าเลยค่ะแหม น้อยเนี่ยอีนี่ลิเอาผัวใครไม่เอามาเอาผัวหนูผู้คนอย่างหนูนะคะเสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้มันหรอกเจ้าค่ะ นี่ ค่ะ บางครั้งก็เป็นหนูบางครั้งก็เป็นยักษ์ค่ะ ถ้าอยู่กับผัวก็ต้องเป็นหนูค่ะถ้าอยู่ไม่มีผัวต้องเป็นนางยักษ์ค่ะ ก็พอตัวละค่ะพี่ก็คิดดูค่ะว่าตัวหนูขนาดไหนค่ะ ผัวขา หนูมาตามแล้วค่ะเสด็จพี่นะคะรอหนูอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหนูไปจัดการอีกคนนี้ก่อนค่ะแล้วก็จะกลับมาหาผัวนะคะนี่ไปกับกูเดี๋ยวกูจะพามึงอะไปที่กลางป่าไปจัดการมึงมึงนี่เล่นของสูงนะเนี่ยเอาผัวกูไม่ได้การค่ะเดี๋ยวเป่ามนต์ให้ผัวหลับแล้วก็อุ้มอีนี่ไปกลางป่าไปขอผัวคืนค่ะ
ให้หมอที่ให้หมอที่
ค่ะ อันไหนใครจะให้หมอ อันนี้เหรอ ไม่ได้ค่ะเรื่องอะไรจะให้หมอให้มันนะคะหนูก็เอาก่อนไม่ดีกว่านะคะหนูให้มันได้เดี๋ยวหนูลองก่อนว่าดีไม่ดีถ้าดีหนูเอาเองถ้าไม่ดีก็ให้มันไปค่ะ เดี๋ยวผัวขารอนี่นะคะ จะเป่ามนต์ ด้วยพาน ด้วยพานด้วยพานใจ แม่ตาไปแทนใจ เป็นหนักหนา ผัวขา รอเมียอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเมียกลับมาค่ะ จะเผามันด้วยพานด้วยพันใจ แม่ตาไปแทนใจ เป็นหนักหนา จะได้เวทด้วยพาน ทันเวลาเจ้ากัลยาเผ่ามน องค์ราชา
สะดุ้งตกใจตื่น อายเราเริ่มตา ก็แปลกใจ เป็นหนักหนา ในครานี้
ดัดจริต
ฉันเองคือสุรจินดา
ชาติ
จำได้ว่านอนเคียงคู่กับเสด็จพี่พยมนาพระสวามีในตำหนักแต่ฉันมาอยู่ในกลางป่าได้ยังไงกันเนี่ย แปลกใจยิ่งนัก ตระหนักนา และเห็น อาสุรา ในกลางพาย หม่อมจ๋า หม่อมพยมนาพระองค์อยู่ที่ไหนช่วยน้องด้วยเพคะหม่อมจ๋า น้องมาอยู่ในกลางป่ากับนางยักษ์ยังไงกันก็ไม่รู้
มาแล้วตื่นมาแล้ว
สว่างจ๋า
เจ้าหรือเปล่า โสค่ะ แหม
แม่นางยักษ์ ฉันสวัสดีด้วยนะเจ้าค่ะ
เอาก็มือกองเท่านั้นแหละ
เธอเป็นใครกันฉันเองให้นามว่าสุรจินดาฉันกับเธอไม่เคยรู้จักกัน
ให้นามว่าสุวรรณจินดา
ใช่เจ้าค่ะ
ตื่นมาก็ร้องห่มร้องไห้อุ้ยแม่เอ๋ยนี่เอ๋ยไม่ทราบว่าญาติมึงเสียหรือไงร้องไห้เนี่ย
แม่นางยักษ์
ทำไม
ฉันเองตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอแม่นางยักษ์แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันกับเธอไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเธอเป็นคนรักพาฉันมาในกลางป่าใช่หรือไม่จ๊ะ
ใช่ใช่เอ็งกับมึงพูดถูกแล วกูนี่แหละคนรักพามึงมาสาเหตุเพราะอะไรมึงรู้ไหม
ด้วยเหตุใดกันเธอถึงราคาฉันใหม่ๆแบบนี้
ก็เพราะว่ามึงนั่นน่ะเอาผัวของกูไปยังไงล่ะ
ผัวของเธอฉันไม่รู้จักหรอกนะจ๊ะ
ตายแล้วแม่เลยตีตายหาเลยรู้จักได้ไงก็นอนอยู่ด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ผู้ที่นอนเรียงเคียงข้างกับตัวฉันโสรจินดาในตำหนักก็คือเสด็จพี่พยมนาพระสวามีของฉัน พยมนาจะเป็นสามีของเธอได้ยังไงกัน
นั่นแหละหม่อมไม่ยอมก็เป็นผัวของกูแล้วเขาเป็นผัวกูที่กูรักด้วยมึงเนี่ยรักหมาผัวกูมากูตามหาผัวกูตั้งนานหาเจอพอมาเจอก็อยู่กับมึงนี่แหละนี่อีรุจิดา
ทำไมจ้า
มึงเป็นเมียผัวกูหรือยัง
เราทั้งสองคนเป็นผัวเมียกันจ้า
เป็นเมียผัวกูแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยเรา เหมือนกันเอาอย่างนี้แล้วกันในเมื่อมึงเป็นเมียน้อยกูเป็นเมียหลวงกูก็จะให้อภัยมึงแต่วันนี้ที่กูพามึงมาเนี่ยกูจะมาตกลงกับมึงดีๆถ้ามึงพูดดีก็แล้วไปถ้าพูดไม่ดีที่จับกินให้ดู
เธอมีเรื่องจะตกลงกับตัวฉัน
ใช่
เธอมีเรื่องอะไรกันถ้ามาดแม้ว่าฉันยินดี ที่จะยกให้เธอทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีฉันจะให้
ไม่เอาหรอกแก้วแหวนเงินทองไม่อยากได้อยากได้ผัวคืน
ถ้าอยากได้เสด็จพี่พยมนา
ใช่ใช่
มารายการ
ทำไมล่ะ
เธอพูดง่ายแต่มันฟังยากไปสักหน่อย ผัวของใครใครก็รักฉันคงจะยกผัวของฉันให้กับเธอไม่ได้หรอกจ้ะ
ก็นั่นแหละมึงก็พูดถูกแล้วผัวใครใครก็รักก็บอกไม่ยอมเป็นผัวกูกูก็รักผัวกู
ฉันจะเชื่อเธอได้ยังไงเธอไม่มีหลักฐานมายืนยันสักหน่อยว่าเสด็จพี่พยมนาเคยเป็นสามีของเธอแต่ถ้ามาดแม้ว่าเธอยืนยันว่าเป็นเมียของพระองค์เธอกล้ายืนยันกับฉันหรือเปล่า
ทำไม
เดินทางเข้าสู่พระนคร
ทำไม
ไปถามเสด็จพี่พยมนาโดยตรงว่าเธอน่ะเป็นลูกเป็นเมียเขาจริงหรือเปล่า
คืนกูไปถามผัวกูผัวกูเห็นกูในสภาพนี้ผัวกูก็ไม่รักกูไม่เป็นไรไม่เป็นไรในเมื่อมึงคืนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรงั้น เช่า7 คืน
จะเช่าฉัน
เช่า7 คืน
ฉันให้เธอเช่าไม่ได้หรอกจ้ะ
ทำไมล่ะ
นี่เธอคงจะเช่าทั่วไปนะสิ
เห็นกูไม่รักเลยกูก็เลือกนะเนี่ยจะบอกให้รู้
อ้าวก็เธอบอกว่าเธอจะเช่าผัวฉันผัวของฉันไม่ใช่โรงแรมสักหน่อย
แหม มึงจะมาดูถูกกูเห็นกูเป็นนางยักษ์กูก็เลือกนะเนี่ยเช่าไม่ได้ไม่เป็นไร
ฉันให้เธอเช่าไม่ได้
ซื้อขาดเลยเอาเท่าไหร่บอกเดี๋ย
จะซื้อเหรอ
วหาตังค์ซื้อให้
เธอมีหรือเปล่า
ไม่มีแต่ก็พอหาได้นี่พี่หมอ
แพงนะจะบอกให้
ไปแล้วดูนะยังไม่ทันอะไรเลยจะไปไหนอ่ะพี่หมอ
พี่หมอฟักแล้ว
มาเร็วจะซื้อผัวมัน ดูสิทั้งๆเป็นผัวหนูนะเนี่ยหนูจะต้องลงทุนซื้อมันอีกนี่
เห็นไหม แม่นางยักษ์
ทำไม
ฉันคงขายผัวของฉันกับเธอไม่ได้ฉันรักยิ่งกว่าชีวิตของฉันเธอปล่อยฉันไปเถอะนะจ๊ะ
เนี่ย อีตัวจิดากูพูดกับมึงดีๆแล้วนะเนี่ยทำไมเรียกอีไม่ได้กูจะต้องเรียกมึงว่าไง
แม่นางยักษ์ฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอหรอกจ้ะ
อ๋อนึกว่ากูเรียกอีเนี่ย เออมึงจะทำอะไรก็แล้วแต่มึงให้มึงเอาตัวมึงรอดก็แล้วกันเช่าก็ไม่ให้เช่า
ฉันให้เธอไม่ได้
ซื้อก็ไม่ขายใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เพราะฉะนั้นกูจะเอาผัวกูคืนฟรีแล้วกูจะฆ่าไม่ตายด้วยอีสุรจินดา
ไม่ได้ยัง โอ้หมอพยมนา
แหม ผัวกูอยู่แท้ๆ เสียของจินดาก็เลยมึงเนี่ย
ตัวของเรา มารายการ
ตายนะ
ฉันขอร้องฉันกลัวแล้วจ้ะ
กูก็ต้องคืนผัวให้กู
อย่าตีอย่าแกฉันเลยนะจ๊ะโอ้ แม่นางยักษ์จะตีฉันเลยฉันเจ็บแล้วจ้ะ
ตายเลย
แม่นางยักษ์ฉันขอร้อง อย่าสร้างเวรสร้างบาปต่อกันเลย
มึงไม่ได้มาสั่งสอนกู
ฉันยกตัวให้กับเธอไม่ได้จริงๆ
กูทำได้ทุกอย่างขอให้ผัวกูคืนมา
วันนี้เป็นเวลา หรือกลับมา ที่ทำมา ไม่นางยักษ์จะตีฉันเลยฉันกลัวแล้วจ้ะ หม่อมจ๋า หม่อมพยมนาช่วยเมียด้วยหม่อมจ๋า คงไปกับ สุดจะฟ้ากลืนกรำรักเราต้องช้ำสวงนาย ทางที่ดีถ้าแม่แฟนฉันอยู่อย่างนี้คงต้องตายด้วยฝีมือแม่นางยักษ์ฉันตัดสินใจว่าจะหลบหนีไปในกลางป่าลึกเอาชีวิตรอดไปก่อนก็แล้วกัน จะหลบหนี ด้วยทันใด มันอยู่ไป คง ต้อง วาย กลายเป็นผี ฉันเองจะหลบหนีเอาชีวิตรอดไปซะก่อนถ้ามาแล้วมีโอกาสฉันจะกลับมาหาหม่อมพยมนางจะดีกว่า ตัดสินใจหลบหนี สู่กลางพาย แม่อยู่ไป คงต้องตาย กลายเป็นผี ฉันให้เธอไม่ได้จริงๆไม่ได้ยัง